สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเด็กๆไปหาประสบการณ์นอกบ้านนะคะ
ไหน
ส่งให้ป้าปุ้ย
ก็ให้เด็กๆเตรียมของเองนะ
สัมภาระเรียบร้อยไหมลูก
เร็วเรียบร้อยครับ
เตรียมพร้อมแล้วนะครับ แมสเอาไปยังครับ
เอามาเอามาแล้ว
โอเคครับ
แม่ตา
โอเคครับ
มาริโอสุดมครั้งเดียว
เริ่มออกเดินทางกันเลย มาถึงที่พักแล้วนะคะ ที่พักเราร่มรื่นมาก เป็นเต็นท์นะคะ ของรีสอร์ทเต็นท์นี้จะมีแอร์มาให้ในตัว
ว่าไงคะ ชอบเปล่า
เด็กๆตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ขาโค้งอยู่
Very good.
มีอาหารมาทำนิดหน่อย อันนี้เป็นบรรยากาศร้านกาแฟนะคะ เราก็เตรียมของเล่นเล็กๆน้อยๆมาให้แกมีกิจกรรมเล่นกันนะคะ
ฮัลโหล
ของเล่นเล็กๆน้อยๆเพิ่มความสนุกสนานมากขึ้นนะคะ
ครับ
นี่เรามาเที่ยวที่ อะไรอะ
ไร่ทวีกาญ
ใช่ค่ะ
อืม สวยจังเลย สวยจังเลยเดินถอยหลังล้มมาป้า
สวัสดีครับ วัน
บางทีก็อยากถ่ายรูปเล่นบ้างแต่ว่าไม่ค่อยมีโอกาสสักเท่าไหร่นะคะ เด็กๆเขาก็ซนกันไปตามประสา
คือไม่ได้เลยอ่ะ
โอกาสหน้าพาเด็กออกทริปอีกจะถ่ายวีดีโอมาให้ชมกันนะคะ
กูได้ story แล้วมึง
ไป